ก่อนไปโรงเรียนก็ว่าฟังเขาน้อง
อืม
มาเขาน้องแล้วก็พอน้องคำหนึ่งฟังกษัตริย์สองคำว่าหรืออยู่เรื่องแต่ก็ให้ฟังหรือแต่อดีตลำบากแห้งสมัยแต่ก่อนอืดอยากพ่อแม่เอิ้นว่าฟังเขาน้องยากันกับพี่ชาย
อืม
ไล่มาสั่น
แม่นบ่
พอเออบ่ได้กินก่อนน้ำพี่ชายเนี่ยเออท่านน้องแน่กินก็เอามากก็ไปพ่อแม่ก็ไปหาเขาเนาะไปไกลหรือเป็นยี่สิบสามสิบโลย่างเอาสมัยก่อนย่างเอาได้มันก็ไปหาแม่อีก
แม่นติ อืม
มืดห้าหกโมงจังพ่อกัน มาเรียกก็ตำเขาใส่โคกตำเอาใช่ไหมก่อน
ตำข้าวสมัยก่อน
โอ้ ตำนะเนาะมือมือจนโป่ง
ผัดข้าวเป็นบ่
เป็นนะเนาะสมือยังพัดเป็นอยู่เออไม่มากอะมันก็คือคนยังซอกกับพ่อแม่กับบ่าวคนใหม่ไปเนี่ยก็เอางัวไปเลี้ยงก่อนแต่เช้าไปจูงกินหญ้าก่อนนอนแล้วก็ไปโรงเรียนท่านแน่บ่ท่านแน่
เอาได้เรียนอยู่ชั้นใด
เรียนอยู่ปหนึ่งปสองนี่ละปหนึ่งปสองบางทีก็ครูเขาก็จะว่าจังไดเนาะเสื้อผ้ากับนุ่งนุ่งผ้านี่ก็เตียว
บ่
ไปนุ่งเพ่
อีหลีน่ะ
ไอ้เรียนเนาะเรียน
เบิดทุกคนบ่
ทุกคนตัวก็มันมันมีก่อนไปโรงเรียนก็ว่าฟังเขาน้อง
อืม
มาเขาน้องแล้วก็พอน้องคำหนึ่งฟังกษัตริย์สองคำว่านี่ก็ให้น้องอีกคำหนึ่งมันอีกของอีกก็สองคำ
บ่
พวกเขาก็ว่าเขาหมดเออแม่ก็เลยว่าโอ้อันน้องให้กินของดีแท้จะดีจังไรเจ้าของรักกิน
<laughs> เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้
อย่างไรก็ตั้งแต่นั้นเจ้าแม่กับวันแล้วก็ไปโรงเรียนที่บ้าน
เออ อิ่มแล้ว
ยิ้มแล้ว
เจ้าของบ่ได้บ่ได้กินข้าวซ้ำที่แท้เจ้าของ
เออ
เรื่องแก้มก็
แซมในน้อง
เออ
น้อง
เฉพาะยังบอกว่าอันนี้
ยังญาติกันนะเนาะไปที่บ่อยาก
บ่ แม่บอกว่าผู้ใดสิป้อนกับน้องแล่นสูกระโดดซุบเลย
บอนเขาน้อง เออ ได้รู้เลยเนาะอ้าว
อยากกินข้าวนำน้อง
ก่อนแน่น้องอะเนาะ
โอ้ มีเหตุผล